สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เรียกได้ว่ายังคงติดอยู่ในวังวนแฟนมีตเกาหลีครั้งแรกนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังหลายคนพูดไปถึงครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ต้องมี return แน่ๆ เอก็ว่างั้นแหละนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนผู้จัดหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะ แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าเขาก็จัดใช้ได้ นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าโดนไต้หวันแบบว่า ยังไง โดนไต้หวันแบบว่าสั่งสอนไปนิดนึง ก็เลยมีความแบบว่า เฮ้ย ไม่ได้ มีคนกำลังจับจ้องเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องจัดให้มันดีๆอะเนาะ มันก็ต้องอย่างนี้กันบ้างอะเนาะ ให้รู้ว่าแบบ นะจะมาแบบมั่วๆซั่วๆไม่ได้นะ จะมามัดมือชกอย่างเดียวไม่ได้นะ อย่างนี้ก็ดี ไต้หวันนี้เป็นอะไรที่แบบ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอลุ้นกันว่า ไต้หวันครั้งที่2จะตกไปอยู่ในมือของ Exhibitor เจ้าไหนละกัน ต้องมีแน่นอน ต้องมีแน่นอน เพราะว่ารู้อยู่แล้วนะคะ จากข่าวที่โด่งดังของหลิงออมที่ไปทั่วประเทศไต้หวันใช่ไหม ก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็มีบรรดา Exhibitor แหละนะคะ เจ้าอื่นเดี๋ยวเขาก็ต้องจัดนะคะ ก็ต้องจัด อย่างนี้ก็แสดงว่าทางเกาหลีเขาก็คือกฎหมายแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะเนอะ อย่างนี้ทางเกาหลีก็คือยังมีผู้จัด Exhibitor เจ้าเดิมที่จัดที่ไต้หวันเราลงไปก็ได้เนาะ ก็คือกฎหมายแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะ ก็ว่ากันไปก็ว่ากันไป แต่ก็ดีค่ะ รู้สึกก็นะ ไม่ คือจัดมาก็ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็น้องหลิงน้องออมก็ใกล้วันเกิดน้องแล้วด้วยนะคะ ก็ดูปล่อยจอย ดู enjoy แบบ เอว่านะพี่หลิงก็คือเสมือนแบบไปฉลองวันเกิดกับน้องออมให้น้องออมที่เกาหลีนี่แหละ คุณดิวอะไรก็เลยไปด้วยนะคะ หลายอย่างหลายอย่างก็คือทริปนี้เรียกได้ว่านะ ให้กับน้องออมเลยทริปนี้เพื่อเธอ เอว่าอย่างนั้นนะ ยังไม่รู้ว่าหลังวันงานแฟนมีตก็คือวันนี้จะมีอะไรอะไรหวานๆอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าต้องมารอดูกันนะคะ แต่เอว่าคงไม่ได้ออกบินจากเกาหลีไฟเช้าตรู่นะ หวังว่าอย่างนั้นไม่น่าจะนะ น่าจะแบบอยู่เที่ยวอยู่อะไรกันนะ อย่างน้อยต้องไฟแบบ เย็นๆ นั่งการบินไทยใช่ไหมคะ ขากลับก็คงการบินไทย เดี๋ยวยังไม่ได้ไปเช็คเลยว่าการบินไทยไฟไปเกาหลีวันนึงนะ เราก็จะพอรู้ไฟได้นะ อ่ะ ใช่ไหม การบินไทยใช่ไหม ถ้าเอดูไม่ผิดเนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาขยี้กันหน่อย ขยี้ตรงไหนเอ ขยี้ในส่วนของเซอร์ไพรส์นะคะ คิดว่าหลายท่านดูแล้ว แต่หลายท่านยัง ถ้ายังไม่ได้ดูเนี่ยมาดูพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะ มาดูพร้อมกันค่ะ
อ๋อจะให้
อ๋อเหรอ
HappyBirthdayToYou
Thank you
มีความสุขมากๆนะ
ขอบคุณนะคะทุกคน
Everyone thank you everyone นะคะ <laughs>
คือฉันงงมากเมื่อกี้
ก็เซอร์ไพรส์ไง
ใช่ มันคือเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ใช่มันคือเซอร์ไพรส์
เมื่อกี้เขาบอกว่าอ๋อมาเร็วมาเร็วทุกคนแล้วอยู่ดีๆทุกคนก็เงียบ เนี่ยออมนั่งทำผมอยู่ค่ะ ที่ร่างอยู่ไหนแล้ว Nothing, I just don't know what happened. Suddenly the hall was stay in silent and I be like, what happened?
โอเค กึ๊กกึ๊กกึ๊ก
Thanks, thanks, Ling Ling.
แล้วก็นี่แหละค่ะ ก่อนจะไปขยี้นั่นนะคะ ขายของนิดนึงนะ ท่านไหนนะคะที่ต้องการช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้ว ยิ่งวันนี้วันที่ 25 วัน Payday นะคะ ไปเก็บโค้ดเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปซื้อสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยนะคะ ใครสะดวกซื้อก็ซื้อ ใครไม่สะดวกซื้อบอกเป็นอย่างค่ะ เข้ามาคุยกันเล่นๆอะไรอย่างนี้ก็ได้มีความสุขนะคะ ส่วนท่านไหนที่ต้องการซื้อนะคะ แล้วดูเวอร์ชันคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ มันก็จะปรากฏอยู่ตรงมุมซ้ายล่างของท่าน หน้าจอนี่แหละ ส่วนใครดูเวอร์ชันมือถือค่ะ ก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป A นี่นะคะ ก็จะมีคำว่า more MORE หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปเดี๋ยวมันจะเจอสินค้าที่ A เลือกสรรมาให้นะคะ อาจจะไม่ใช่สินค้าที่ท่านต้องการไม่เป็นไรค่ะนะคะ เปิดใจ เปิดใจเลยเหรอเอเปิดใจ เปิดใจเราจิ้มเข้าไปสักสินค้าหนึ่ง จิ้มเข้าไปเสร็จเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานค่ะ พาท่านเชื่อมไปสู่แอป Shopee เลย หลังจากนั้นท่านก็ไปช้อปปิ้งกันให้หนำใจเลยค่ะ วัน Payday อย่างนี้นะคะ ลองส่องว่าสินค้าที่เรากำลังเล็งๆไว้อะได้ราคาพิเศษหรือเปล่า ถ้าได้ราคาพิเศษ ไม่ต้องรอวันเลขเบิ้ลนะคะ จัดไปได้เลยค่ะนะคะ อ่ะทีนี้มาในส่วนที่จะขยี้จากคลิปเมื่อสักครู่เนาะเป็นคลิปที่พี่หลิงร่วมกับเหล่า FC แล้วก็ทีมงานใช่ไหมจัดเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดให้กับน้องออมโอ้โหทีท่าของคุณพี่เขานะคะแต่ใดๆที่เขาขยี้กันคืออะไรไหนมาดูซิ inter fan ท่านนี้เขาว่าอย่างไร นะคะอันนี้เป็นแค่หนึ่งนะคะจากหลายๆ คนเลยพูดอย่างนี้นะบอกว่าเธอคนเขาพูดกันว่าพี่หลิงอ่ะร้องเพลง Happy Birthday ใช่ป่ะแต่พี่หลิง skip ไม่ยอมร้องคำว่า Dear My Friend อ่ะ ส่วนเนี้ยพี่หลิงไม่ยอมร้องเลยมันจริงเป้าอ่ะที่พี่หลิงไม่ร้อง3คำนี้เธอแล้วก็ส่งสติกเกอร์ร้องไห้โฮมาเลยนะคะ หรือว่า พวกเขาสองคนหลิงออมนั่นแหละจะเป็นมากกว่าเพื่อน โอ้ my god นะไหนมาฟังกันชัดๆเดี๋ยวเอจะซูมเข้าไปให้เห็นปากพี่หลิงชัดๆเลย นะมาดูกันอีกทีหนึ่งไหนดูย้ำซิคราวนี้จับสังเกตนะปากพี่หลิงอ่ะมาดูกันค่ะ เป็นไงคะใช่ไหมคะเอก็ว่าเอก็วนกอไปกอมาหลายรอบเลยนะเอว่าไม่ได้ร้องอ่ะ รู้สึกปากพี่หลิงไม่ขยับตรงท่อนนั้นนะ Happy Birthday มาตลอดเลยอาจจะเป็นไปได้ว่าพี่หลิงแบบว่าเกรงใจแฟนคลับป่ะเอประมาณว่าไม่รู้ว่าแฟนคลับ ไม่รู้ว่าแฟนคลับจะร้องว่า Dear my friend บางคนก็บอกว่า เขาพูดว่า Dear my fan นะไม่ใช่ Dear my friends แต่พี่หลิงไม่พูดไม่หือไม่อืออะไรเลยอะตรงท่อนนั้นนะแต่ Happy Birthday ทั้งเพลงร้องนะแต่ตรงแค่ท่อนเนี้ยที่ไม่ร้องตกลงใครคิดว่าไงคะไหนมาโหวตกันสิพี่หลิงร้องนะคะกด1พี่หลิงไม่ได้ร้องท่อนนี้กด2เดี๋ยวเอเอาอย่างนั้นเลยเหรอ เอก็อยากรู้แต่เออะเดาว่าพี่หลิงพี่หลิงปากหุบอะไม่ได้ร้องอะ Happy birthday Happy birthday อ๋อ อย่างนี้ได้ไหมนี่ก็พยายามแบบว่าพยายามไม่ให้ตัวเองจิ้นไปไกลนะทำไมต้องพยายามเอปล่อยจอยเลยไม่เดี๋ยวบางคนเขาก็จะว่าเราแบบจิ้นเกินเหตุใช่ป่ะไม่ต้องกลัวเอใจก็กล้าไม่ใช่กล้ากับไม่กล้าเราก็ต้องแบบว่า พยายามอย่าทำอะไรที่เข้าข้างตัวเองมากไปใช่ป่ะเราก็ต้องมาคิดว่าเพลง Happy Birthday เนี่ย Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday อ๋อคือต้นตำรับของเพลง Happy Birthday อ่ะมันไม่มีคำว่า Dear my friend หรือว่า Dear my fan ไงพี่หลิงก็เลยแบบหยุดหรือเปล่านะแต่ว่าทางแฟนคลับเลยเติมเข้าไป Dear my friend อย่างนี้แบบไม่หรอกเอ ก็ถ้าเห็นว่าแฟนคลับคนอื่นเขาร้องเราก็ร้องสำทับเข้าไปถ้าเราไม่ได้คิดอะไรอ่ะใช่ไหมแต่นี่พี่หลิงคิดไง นี่เริ่มหัวอ่อนแล้วนะนี่เริ่มหัวอ่อนแล้วนะ ยังไงอันนี้แค่ประเด็นเดียวนี่คนก็แบบ คือนะเรื่องเล็กๆน้อยๆของหลิงออมแต่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยของแฟนคลับค่ะทุกเรื่องเล็กน้อยของหลิงออมทุกเรื่องหยุมเรื่องหยิมของหลิงออมนั่นคือเรื่องใหญ่ของเหล่า FC นะคะและเหล่าคนรักหลิงออมนะก็มันก็เป็นอะไรนะโมเมนต์น่ารักน่ารักอีกช็อตหนึ่งนะคะที่ก็เป็นที่ยังไงเขาเรียกว่าโจษจันกล่าวขานกันเลยอย่างนั้นเลยเหรอเอ นะแล้วเอก็ยังงงนะอยู่ดีๆมามีการขุดนะคะคำสัมภาษณ์นะตั้งแต่พี่หลิงน้องออมเขียนเอาไว้นะคะจดหมายน้อยอะไรอะตั้งแต่ต้นปีนี้แล้วนะแต่ทำไมไงมันกลับมาฮอตอีกอะ ทำไมเหรอคะมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเหรอคะใครรู้มาบอกเอหน่อย ในจดหมายนี้ก็คือเป็นช่วงที่น้องออมเขียนถึงพี่หลิงเนาะไหนดูซิ เอก็เคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะไหนดูซิน้องออมเขียนถึงพี่หลิงนะเขียนบอกว่าเดียหลิงหลิงศิริลักษณ์ควงวงเล็บ 00K น้องออมเขียนเป็นภาษาไทยว่าขอให้พี่มีความสุขมีเงินมีบ้านสวยๆออมจะได้ไปเล่นกับพี่ที่บ้านบวกเล่นกับหมาโกลเด้นด้วยแล้วก็วาดหน้ายิ้มนะคะแล้วก็ลงท้ายชื่อว่าออมนะ ไหนมาดูในส่วนของพี่หลิงเขียนเป็นภาษาจีนเดียออมนะคะหวังว่าน้องออมทุกวันนะคะจะมีแต่ความสุข3ปีถัดจากนี้นะ พี่หลิงก็ยังหวังว่าจะอยู่ข้างๆกายของน้องออมแล้วก็ support น้องออมนะทำไมต้อง3ปีใช่ๆตอนนั้นทำคลิปเนี้ยก็ยังสงสัยกันอยู่ว่าทำไมต้อง3ปีแล้วพี่หลิงก็ลงวันที่ไว้นะหลิงนะคะแล้วก็วันที่ลงวันที่23มกราคม2025ใช่อันนี้เป็นนะคะ จดหมายน้อยจากหลิงออมเขียนถึงกันและกันในนิตยสาร Fancy Fashion Book Magazine ก็คือนิตยสารหัวจีนนะน้องออมเขียนเป็นภาษาไทยพี่หลิงเขียนเป็นภาษาจีนหลายคนทำไมต้องขุดมาเองงงแล้วก็ขุดมาก็เป็นเรื่องข้อความอะไรกันอีกนะบอกว่าทำไมต้อง3ปีอ่ะก็สงสัยกันตั้งแต่ตอนนั้นนะ อ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาดูกันนะไหนมาดูนะค่อยๆดูกัน ค่อยๆไล่กันไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะ บอกว่าเธอเอางี้ดีกว่าเราไม่ต้องมาสงสัยอันนี้เป็นจดหมายน้อยของน้องแต่ฉันอยากรู้ถึงคำถามนะคำถามที่นิตยสารถามน้องหลิงน้องออมน้องหลิงน้องออมก็เลยเขียนลงไปในจดหมายน้อยอย่างนั้นนะคนเขาจะได้ไม่เข้าใจผิด ใช่ใช่ใช่เราก็ต้องมาดูกันหน่อยว่าตรงนิตยสารน่ะเขากำหนดหัวข้อ topic ว่าอะไรน้องถึงต้อง3ปีถ้ามาอ่านอย่างนี้เฉยๆก็อาจจะคิดไปไกลได้นะ ไหนอันนี้บอกว่า3ปีถัดมาพี่หลิงจะยังอยู่ support กับน้องนะคะก็คือเป็นประเด็นคำถามที่เขา 1ทำไมต้อง3ปีนะเขาบอกว่าก็3ปีอย่างนี้ไง น้องออมก็เรียนจบป.โทใช่ป่ะเขาก็จะแต่งงานกันได้แล้วไง นะจริงๆน้องออมจบป.โทก็ปีนี้แล้วเนอะปีหน้ารับปริญญารับป.โท นะคะ อันนี้บอกว่า3ปีถัดมานั่นก็หมายถึงว่าน้องออมอายุ25ใช่ไหม งั้นหลิงหลิงก็จะขอเธอแต่งงานได้ไงก็เลยต้อง3ปี เธอง่ายๆเลยไม่ต้องตีความเยอะ3ปีก็คือเดี๋ยวหลิงจะขอน้องออมแต่งงานไงถูกป่ะถูกป่ะเธอนะเขาบอกว่าไหนไหน เขาบอกว่า อ๋อน้องออมก็จะได้ย้ายไปอยู่กับพี่หลิงหลิงได้ไงนั่นก็หมายถึงว่า ค่อยแต่งงานกันไง เอ๋ทำไมต้อง3ปีอะเธอ เธอก็3ปีอะมันเป็นช่วงเวลา ที่น้องออมขอไว้นะคะ3ปีก็คือมันเป็นระยะเวลาที่น้องออมถามก่อนที่จะผูกมัดกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายไงเธอ อ๋อเธอในนิตยสารเนี้ยก็คือว่าเดี๋ยวนะเขาบอกว่าในนิตยสารถามว่า3ปีจากนี้นะคะทั้งคู่ ต้องการจะพูดอะไรถึงกัน พอเจอคำถามของทางนิตยสารเข้าไปก็เลยนะออกมาเป็นรูปแบบของจดหมายน้อยนี้ว่าทำไมถึงต้อง3ปีนะถ้าใครอ่านแต่ จดหมายน้อยก็อาจจะคิดเตลิดไปไกลว่าพี่หลิงกำหนดขึ้นมาเองว่า3ปีแต่จริงๆไม่ใช่นิตยสารเขาถามไว้นะคะว่ามีอะไรอยากจะพูดกันใน3ปีข้างหน้าก็เลยออกมาในรูปแบบจดหมายน้อยนี่แหละนะตอนแรกเอก็ลืมไปแล้วอ๋อพอมาดูคำถามก็เขาถามว่า3ปีไง3ปีจากนี้อยากพูดอะไรถึงกัน นะพี่หลิงก็เลยบอกว่า3ปีนะแต่น้องออมไม่ได้พูดถึง3ปีไงประเด็นมันเลยพอพี่หลิงพูดว่า3ปีก็เลย แต่ถ้าไปดูคำถามทางนิตยสารที่เขาถามไปก็คือ3ปีจากนี้อยากจะพูดอะไรต่อกันจ๊ะนะคะก็แสดงว่า3ปีจากนี้พี่หลิงเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นใช่ไหม3ปีจากนี้พี่ก็ยังจะอยู่เคียงข้างคอย support น้องออมอยู่ นะจ๊ะเขามีคำว่าเคียงข้างไอ้ support มัน support อยู่แล้วแหละแต่จะ support อย่างไกลๆอย่างห่วงๆก็ได้หรือว่าแต่พี่หลิงพอพูดว่าจะอยู่ข้างน้องออม เขาพูดว่าข้างน้องออมใช่ไหมเอ ใช่พี่หลิงพูดว่าจะ stay beside you อ่ะ จะอยู่ข้างๆน้องออมอ่ะ ก็นั่นแหละค่ะก็แสดงว่า ปีนี้ปีหน้าปีมะรืนนะคะน้องหลิงให้สัญญาไว้แล้วนะคะว่าจะอยู่เคียงข้างน้องออมแล้วปีมะโล้นล่ะมะโล้นเหรอมะโล้นแปลว่าอะไรแปลว่าหลักต่อจากปีมะรืนเป็นปีมะโล้นไม่มีค่ะคำนี้นะคะสโคปขึ้นมาเองปีมะโล้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอย่าไปมองไกลเอาแค่3ปีนี้ก่อนนะ <laughs> ก็งงนะทำไมอยู่ดีมีคนขุดอันนี้ขึ้นมาให้มันวีดวิวกันอีก ใช่ไหม feel มันได้ใช่ไหมนะอะล่ะก็เอามากันขำๆนะ แล้วก็ซาบซึ้งไปด้วย แล้วก็มีคำถามชวนฉงนนะคะ สรุปนะคะ กด1หรือกด2กันคะจำไม่ค่อยได้แล้วเอว่ากด1คืออะไรกด2คืออะไรเอ้าอย่าว่าแต่คุณเลยค่ะเอก็จะไม่ได้เอาไปว่ามาตอบกันหน่อยละกันนะคะ กด1คือพี่หลิงไม่ได้ร้องใช่ไหมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะกด1หรือกด2กด2คือพี่หลิงร้อง Dear My Friend นะเอาใหม่เอสรุปจูนใครเชื่อว่าพี่หลิงร้องคำว่า Dear My Friend กด1ใครว่าพี่หลิงไม่ได้ร้องกด2เอกด2แล้วพวกคุณกดอะไรคะ <laughs> นะถามกันเล่นๆแหละนะตอบได้ก็ตอบแต่เอไม่เห็นปากพี่หลิงขยับเนาะอ่ะเรียกได้ว่านะก็ฟินจิ้นตาแตกกันไปอีก มิดหนึ่งอีกมิดหนึ่งนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวก็หลังจากนี้ก็รอลุ้นตอนนะบรรยากาศช่วงที่น้องกลับจาก เกาหลีว่าเป็นยังไงว่ามันจะฮือฮากันขนาดไหนตรงสนามบินที่เกาหลีนะแล้วก็หลังจากนั้นก็มาลุ้นกันในวันเกิด ของน้องออมในอาทิตย์หน้าอีกโอ้โห นะเป็นอีเวนท์ที่เด่นๆทั้งนั้นเลยอะล่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ